หนึ่ง สอง แล้วนะครับ เอาแล้วนะครับ พร้อมหรือยังนะครับ
เราซีโร่ก็คือตัวเล็กอยู่ข้างหน้า ตัวโตอยู่ข้างหลัง
ตัวหน้า
น้อง เดี๋ยวอยู่กับ
คนนี้ ฝั่งวัฏสงสาร ดวงวิญญาณอย่างต่างๆ หรือ
ป้ายติดนี่มั้งเนาะ
จื่อนะ ตาหน้าคนนั้นคนนี้นะ
อันนี้ก็ใส่สิ่งสัมภาระสิ่งของ
ตรงนี้ก็เป็นของกินของตาน เป็นข้าวตายคนนั้นคนนั้นเนี่ย จื่อหยัง ก็คือ เพิ่นใส่ของกินของตานใส่ เพิ่นใส่ของกินของตานใส่อาหารไป มัน
ใส่ลายมือได้เลย
ใส่ลายมือ เมื่อน่ะบ่ได้เขียน
ช่วยกันเขียน ก็เจ้าก็ว่าเขียนคนเดียวนี่ เป็นโปรแกรมเมอร์ค่ะ
แล้วสีนี่ แต่อย่าเป็นสีคล้ายๆ สีเป็นวันเกิดนี่เนาะ
เกิดเนาะ
คล้ายสีนี่เนาะ มันมีแปดสี อันนั้นก็คือมันสลับสี เจอความหลากหลาย กุศโลบายว่าใส่
ใส่หมดอะ นอกจากใส่แฮะเนาะ
ได้
ปึ้งใจเนาะ
ปึ้งใจด้วยนี่ด้วย สีอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการที่ว่า ได้ฝึกซ้อมมือตวย เฮาได้เขียนได้ฝึกฝนตวย เป็นพระสงฆ์ธงสาไทยเนาะ เกิดจากไปจื่อที่ว่า ทางเหนือนี่จะมีประเพณี 12 เป็ง วันปล่อยผีปล่อยเปรตเนี่ยเนาะ เปิ้นว่าตามคตินิยมโบราณโบราณมา พอได้ 12 เป็งมาก็มีศรัทธาได้มาร่วมทำบุญตวย ก็จัดเป็น เปิ้นว่า ใผอยากจะทำบุญตานหยังตามความสบายอกสบายใจ๋ เปิงอกเปิงใจ๋ก็ตาน อันนี้เลย หาญาติ นะ บางคนก็ตานหาคนนั้นคนนี้ ก็นี่อย่างเจ้าเนี่ย สมบัติจันทร์เพ็ญ สฤษดิ์ พร้อมลูกหลาน อุทิศตานไปหาป้อเปิ้น จ๋ำนวนนี้จ๋ำนวนนี้ เขาก็เขียนใส่เนี่ย เหมือนกับว่าเป๋นกุศโลบายตวย เป๋นคล้ายเป๋นไปรษณีย์ตวย คล้ายๆ ว่าส่งไปหา แต่มันเป๋นความเจื้อมาเมินละ ตี้ว่าได้ทำบุญแบบล้านนาเนาะ แต่สะเปาเนี่ยแหมอย่างนึ่งคือความเจื้อว่า เอาใส่ของกิ๋นของตาน ใส่บุญกุศล ฝากหื้อญาติปี้น้อง มาของกิ๋นของตานข้ามฝั่งไป